สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ฟังที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พัฒนาไปด้วยกัน Podcast พื้นที่ปลอดภัยที่จะเติมพลังใจและอาหารสมองให้กับคุณ เพื่อให้คุณเก่งขึ้น ดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันครับ วันนี้คุณอยู่กับผม แสนดีคนเดิม ที่พร้อมจะมาแชร์มุมมองความคิดแบบฉบับของคนที่เชื่อว่า ความสำเร็จสร้างได้ด้วยสองมือและหนึ่งสมองของเราครับ คุณผู้ฟังครับ เคยเป็นไหมครับ ความรู้สึกในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ หรือช่วงหัวค่ำที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน จู่ๆก็มีความรู้สึกหน่วงหน่วงๆในใจ มันเหมือนมีความกังวลลึกๆ ก่อตัวขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ อาการที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า Sunday Scaries หรือความกลัววันอาทิตย์ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่ความกลัวหรอกครับ แต่มันคือความกังวลว่า พรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำงานอีกแล้วเหรอ พรุ่งนี้ต้องเจอปัญหาอะไรอีกบ้าง หรือยังพักไม่เต็มอิ่มเลยทำไมวันหยุดหมดเร็วจัง ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ ผมอยากบอกว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวนะครับ เพื่อนมนุษย์ครึ่งโลกก็รู้สึกแบบเดียวกัน แต่คำถามสำคัญที่ผมอยากชวนคุณคิดตามในวันนี้คือ แล้วคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆ คนที่เขาบริหารชีวิตเก่งๆ คนที่ดูเหมือนมีเวลาเหลือเฟือทั้งที่งานยุ่งแสนยุ่ง เขาจัดการกับความรู้สึกนี้อย่างไร เขาปล่อยให้วันอาทิตย์จบลงด้วยความหดหู่ หรือเขาใช้มันเป็นอาวุธลับในการสร้างความได้เปรียบให้กับชีวิต วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหัวข้อที่ผมรักมากที่สุดหัวข้อหนึ่งครับ นั่นคือ Sunday Reset วันหยุดที่ไม่หยุดพัฒนาครับ คำว่าไม่หยุดพัฒนาในที่นี้ ผมไม่ได้หมายความว่าให้คุณแบกงานกลับมาทำที่บ้าน หรือต้องนั่งเคร่งเครียดอ่านหนังสือวิชาการทั้งวันนะครับ ไม่ใช่เลยครับ การพัฒนาในแบบฉบับของ Sunday Reset คือศิลปะแห่งการเตรียมตัวครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าชีวิตของเราคือการวิ่งมาราธอน วันอาทิตย์ไม่ใช่เส้นชัยนะครับ แต่มันคือจุดพักน้ำ จุดเช็ครองเท้า จุดวอร์มร่างกาย เพื่อให้เราออกตัววิ่งในเช้าวันจันทร์ได้อย่างสง่างามและทรงพลังที่สุดต่างหากละครับ คุณผู้ฟังเชื่อเรื่องดอกเบี้ยทบต้นไหมครับ ในโลกการเงินเราลงทุนเงินเพื่อให้มันงอกเงยทบต้นทบดอก แต่ในโลกของการใช้ชีวิต เวลาและนิสัยก็มีดอกเบี้ยทบต้นเช่นกันครับ การที่คุณใช้เวลาเพียงกี่ชั่วโมงในวันอาทิตย์เพื่อทำ Sunday Reset มันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนหรือ อาร์ โอ ไอ ที่สูงมหาศาลมากครับ เพราะการเตรียมตัวที่ดีในวันนี้จะช่วยประหยัดเวลาแห่งความวุ่นวายในวันจันทร์ อังคาร พุธ ไปจนถึงวันศุกร์ได้หลายชั่วโมงเลยทีเดียวครับ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยความชัดเจน ไม่ต้องตื่นมาแล้วลนลานหาเสื้อผ้า ไม่ต้องยืนงงหน้าตู้เย็นว่าจะกินอะไร ไม่ต้องมานั่งนึกที่โต๊ะทำงานว่า เอ๊ะ วันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะ พลังงานสมองของคุณจะเหลือเฟือขนาดไหน และพลังงานที่เหลือเฟือนั่นแหละครับ คือต้นทุนที่เราจะเอาไปสร้างสรรค์งานดีๆ เอาไปคิดโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเอาไปดูแลคนที่เรารักครับ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารกับคุณใน part แรกนี้ คือการเปลี่ยน mindset หรือกระบวนทัศน์ที่มีต่อวันอาทิตย์ใหม่ครับ อยากให้คุณมองว่าวันอาทิตย์คือวันแห่งการกลับมาดูแลใจและกายของตัวเองอย่างแท้จริงครับ ไม่ใช่แค่นอนดูซีรีส์จนตาแฉะ แล้วตื่นมาเพลียกว่าเดิมครับ แต่เป็นการพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ หรือที่เรียกว่า active rest คือการพักที่ได้ผลลัพธ์เป็นการฟื้นฟูอย่างจริง ๆ ครับ ผมสังเกตเห็นคนรวยหรือคนที่ประสบความสำเร็จหลายคน เพื่อนๆของผมในแวดวงธุรกิจ พวกเขามักจะหวงแหนเวลาวันอาทิตย์มากครับ พวกเขาจะไม่นัดคุยงานหนักๆ แต่จะใช้เวลานี้อยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัว และที่สำคัญคืออยู่กับการวางแผนครับ เพราะเขารู้ดีว่าชัยชนะของสัปดาห์หน้าไม่ได้วัดกันที่เช้าวันจันทร์นะครับ แต่มันถูกตัดสินตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์แล้วครับ คุณผู้ฟังลองสำรวจตัวเองตอนนี้หน่อยไหมครับว่า สภาพจิตใจของคุณตอนนี้เป็นอย่างไร พร้อมไหมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าแบตเตอรี่ชีวิตยังแดงเถือกอยู่ครับ ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร ไม่ต้องกังวลนะครับ การที่คุณกดเข้ามาฟัง Podcast นี้ นั่นแปลว่าลึกๆแล้ว คุณเป็นคนรักความก้าวหน้า คุณต้องการเปลี่ยนแปลง และนั่นคือสัญญาณที่ดีที่สุดแล้วครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับกระบวนการ Sunday Reset ที่ผมใช้จริง และปรับปรุงมาตลอดหลายปี จนกลายเป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้ผมบริหารธุรกิจหลายอย่างได้พร้อมกัน โดยที่ยังมีเวลาไปออกกำลังกาย และทานข้าวเย็นกับคนรักได้ทุกวัน ฟังดูน่าเชื่อเลยไหมครับ แต่มันเป็นไปได้จริง ๆ เพียงแต่เราจัดระเบียบชีวิตให้ถูกจุดครับ ในซีรีส์ Podcast ชุดนี้ ผมจะแบ่งเนื้อหาออกเป็นขั้นตอนที่จับต้องได้ ตั้งแต่การเคลียร์สมอง การดูแลพื้นที่รอบตัว การวางแผนการเงินและการงาน ไปจนถึงการเติมพลังใจครับ ซึ่งใน part ต่อๆไป ผมจะเจาะลึกทีละเรื่องเลยครับ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น ผมอยากให้คุณสัญญากับตัวเองข้อหนึ่งก่อนได้ไหมครับ สัญญาว่าเย็นนี้หรือสุดสัปดาห์นี้ คุณจะลองอนุญาตให้ตัวเองได้ reset จริง ๆ สักครั้ง ลองวางมือถือลงบ้าง ลองปิดการแจ้งเตือนเรื่องงาน แล้วหันกลับมาถามตัวเองว่า สัปดาห์ที่ผ่านมา ฉันเก่งขึ้นเรื่องอะไรบ้าง และสัปดาห์หน้า ฉันอยากเห็นตัวเองมีความสุขเรื่องอะไร คำถามง่ายๆ แค่นี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของมหาเศรษฐีทางความคิด ทำไมผมถึงเน้นเรื่องความคิดก่อนจะไปเรื่องวิธีการครับ เพราะจิตวิทยาบอกเราเสมอครับว่า มนุษย์เราขับเคลื่อนด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล ถ้าใจคุณยังต่อต้านวันจันทร์ ถ้าใจคุณยังรู้สึกว่าการเตรียมตัวเป็นภาระ ต่อให้ผมเอาเทคนิคขั้นเทพมาวางตรงหน้า คุณก็คงทำมันได้ไม่นานแล้วก็เลิกไปจริงไหมครับ ดังนั้นการปรับจูนคลื่นความถี่ในสมอง ให้มองเห็นโอกาสในวันอาทิตย์จึงสำคัญที่สุดครับ ลองมองว่าการทำ Sunday Reset เหมือนกับเรากำลังรดน้ำพรวนดินให้กับต้นไม้แห่งชีวิตของเรา ถ้าเราดูแลดินดี รากแข็งแรง ดอกผลแห่งความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ตำแหน่งหน้าที่ หรือสุขภาพที่ดี มันก็จะตามมาเองโดยธรรมชาติครับ คุณผู้ฟังพร้อมหรือยังครับ ที่จะเปลี่ยนวันอาทิตย์ที่แสนธรรมดา ให้กลายเป็นแท่นกระโดดสู่ความสำเร็จ ถ้าพร้อมแล้ว หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลายหัวไหล่ ยิ้มให้กับตัวเองสักนิด แล้วเตรียมตัวก้าวเข้าสู่เนื้อหาเข้มข้นใน part ต่อไป ที่เราจะเริ่มลงมือชำระล้างสิ่งตกค้างในใจและในสมองของเรา เพื่อให้ว่างพร้อมรับสิ่งดีๆ ในสัปดาห์หน้าครับ คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เราปรับจูนความคิดและเตรียมใจให้พร้อมใน part แรกกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาเข้าสู่ภาคปฏิบัติที่สำคัญที่สุดด่านแรก นั่นคือการทบทวนสัปดาห์ที่ผ่านมา หรือที่ผมเรียกมันว่าการทำ weekly review ครับ คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเราทำธุรกิจ แล้วเราไม่เคยทำบัญชีเลย ไม่เคยดูเลยว่าสัปดาห์นี้ขายได้เท่าไหร่ ขาดทุนเท่าไหร่ หรือสินค้าตัวไหนมีปัญหา คุณคิดว่าธุรกิจนั้นจะรอดไหมครับ ยากใช่ไหมครับ ชีวิตของเราก็เหมือนกันครับ เราคือ ซี อี โอ ของบริษัทที่ชื่อว่าชีวิตจำกัดมหาชน ถ้าเราปล่อยให้เวลาผ่านไปสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า โดยไม่เคยหยุดดูผลประกอบการของการกระทำเลย เราจะพัฒนาตัวเองได้อย่างไร จริงไหมครับ ขั้นตอนแรกของการทบทวน ผมอยากให้คุณเริ่มจากการ brain dump หรือการเททุกอย่างในหัวออกมาครับ ลองหาสมุดเล่มโปรดกับปากกาที่เขียนลื่นๆสักด้าม หรือถ้าใครถนัด iPad ก็ได้ครับ นั่งในมุมที่สงบที่สุด แล้วเขียนทุกสิ่งที่ค้างคาใจอยู่ออกมาให้หมด งานอะไรที่ยังทำไม่เสร็จ อีเมลฉบับไหนที่ลืมตอบ สัญญาอะไรที่ให้ไว้กับใครแล้วยังไม่ได้ทำ หรือแม้แต่เรื่องกวนใจเล็กๆ น้อยๆ เช่น หลอดไฟในห้องน้ำเสีย หรือต้องพาแมวไปฉีดวัคซีน เขียนมันออกมาให้หมดครับ เชื่อไหมครับว่าสมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้จดจำภาระพวกนี้ แต่ถูกออกแบบมาให้คิดวิเคราะห์ การที่เราต้องแบกเรื่องพวกนี้ไว้ในหัว มันกินพลังงานแรมของสมองมหาศาลทำให้เราล้าและคิดอะไรไม่ออก การเขียนลงกระดาษคือการย้ายภาระจากสมองมาไว้ในที่ที่ปลอดภัย ทันทีที่คุณเขียนจบ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าตัวเบาขึ้น เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยแหละครับ เมื่อสมองโล่งแล้วขั้นตอนต่อไปคือการตรวจสอบผลกำไรขาดทุนของชีวิตครับ ผมมีคำถามวิเศษ สาม ข้อที่อยากให้คุณลองถามตัวเองทุกวันอาทิตย์ ข้อที่ หนึ่ง คือ สัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรที่ฉันทำได้ดีบ้าง หรือมีเรื่องอะไรที่ฉันภูมิใจ ข้อนี้สำคัญมากนะครับ เพราะคนเรามักจะเก่งในการจับผิดตัวเอง แต่แย่ในการชื่นชมตัวเอง ลองนึกดูสิครับ สัปดาห์นี้คุณตื่นเช้าขึ้นได้วันหนึ่งไหม คุณกล้าปฏิเสธงานที่ไม่ใช่หน้าที่ไหม หรือคุณแค่ประคองสติไม่ให้เหวี่ยงวีนในวันที่รถติดหนักๆได้ นั่นคือชัยชนะทั้งนั้นครับ เขียนมันลงไปแล้วชื่นชมตัวเองครับ การทำแบบนี้จะช่วยหลั่งสารโดปามีนในสมองทำให้คุณเสพติดความสำเร็จ และมีแรงใจที่จะทำดีต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ คำถามข้อที่ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ หรือเป็นอุปสรรคบ้าง ถามเพื่อเรียนรู้นะครับ ไม่ใช่เพื่อตอกย้ำซ้ำเติมตัวเอง ผมเน้นย้ำนะครับว่าในกระบวนการนี้ เราจะสวมหมวกของนักวิทยาศาสตร์ หรือนักลงทุนที่มองข้อมูลตามความเป็นจริง โดยไม่มีอารมณ์เข้ามาเจือปน งานไม่เสร็จเป็นเพราะอะไร เพราะเราขี้เกียจ หรือเพราะเรารับงานมาเยอะเกินไป หรือเพราะเราวางแผนผิดพลาด การมองเห็นต้นเหตุจะทำให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุดในสัปดาห์หน้าครับ อย่าด่าตัวเองว่าฉันมันแย่ แต่ให้บอกว่าวิธีการของฉันยังต้องปรับปรุง การแยกแยะตัวตนออกจากวิธีการแบบนี้ คือหัวใจสำคัญของคนที่มี Goodmindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโตครับ และคำถามข้อสุดท้ายที่แพงที่สุดคือ ฉันได้เรียนรู้อะไรจากสัปดาห์นี้บ้าง ทุกความผิดพลาดคือต้นทุนที่เราจ่ายไปแล้วครับ ถ้าเราไม่ได้บทเรียนกลับมา นั่นคือการขาดทุนอย่างแท้จริง แต่ถ้าคุณสรุปบทเรียนได้เช่น อ๋อ ฉันเรียนรู้แล้วว่าฉันไม่ควรนัดประชุมซ้อนกัน สาม งาน เพราะสมองฉันจะล้าและทำงานสุดท้ายได้ไม่ดี บทเรียนนี้แหละครับคือกำไร เป็นสินทรัพย์ทางปัญญาที่จะติดตัวคุณไปตลอดชีวิตทำให้สัปดาห์หน้าคุณจะไม่พลาดเรื่องเดิมซ้ำอีก ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณฉลาดขึ้นสัปดาห์ละหนึ่งเรื่อง หนึ่ง ปีคุณก็จะฉลาดขึ้นถึง ห้าสิบสอง เรื่อง แล้วใน ห้า ปี สิบ ปี คุณจะเป็นคนที่เก่งกาจขนาดไหนครับ ก่อนจะจบ part นี้ ผมอยากให้คุณทำสิ่งสุดท้ายสำหรับการทบทวนครับ นั่นคือการให้อภัยและปล่อยวางครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องแย่ๆ มีคำพูดที่ไม่น่ารัก หรือมีการตัดสินใจที่ผิดพลาด ขอให้วันอาทิตย์นี้เป็นวันชำระล้างมันออกไปให้หมดครับ บอกกับตัวเองว่ามันจบไปแล้ว อดีตคือเช็คที่ขึ้นเงินไปแล้ว แก้ไขตัวเลขไม่ได้ สิ่งที่เรามีคือปัจจุบันและอนาคต การแบกความรู้สึกผิดข้ามไปยังวันจันทร์ เหมือนการแบกขยะเน่าๆใส่กระเป๋าเป้ไปทำงานด้วยครับ มันหนักและส่งกลิ่นเหม็นรบกวนความสุขของคุณเปล่าๆครับ ทิ้งมันไว้ที่นี่ในเย็นวันอาทิตย์นี้ แล้วเตรียมตัวก้าวเข้าสู่สัปดาห์ใหม่อย่างตัวเบาสบายครับ คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้คุณเปรียบเสมือนผ้าขาวที่สะอาด พร้อมที่จะให้เราแต่งแต้มสีสันของสัปดาห์ใหม่ลงไปแล้วครับ ใน part นี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนที่ผมเรียกว่า Design Your Week หรือการออกแบบสัปดาห์แห่งชัยชนะครับ คุณผู้ฟังครับ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ถ้าคุณล้มเหลวในการวางแผน เท่ากับคุณกำลังวางแผนที่จะล้มเหลว คำพูดนี้คลาสสิกและเป็นความจริงเสมอ โดยเฉพาะในโลกของการทำงานและการทำธุรกิจ ถ้าเราเดินดุ่มๆเข้าไปในวันจันทร์ โดยไม่มีแผนที่ในมือ เราจะกลายเป็นเหยื่อของสถานการณ์ทันทีครับ อีเมลจะรุมเร้า ไลน์จะเด้งไม่หยุด และคนอื่นจะเข้ามาขโมยเวลาของคุณไปจนหมด วันนี้ผมเลยจะมาชวนคุณวางแผน ไม่ใช่แค่เพื่อให้งานเสร็จ แต่เพื่อให้คุณได้เป็นนายของเวลาตัวเองอย่างแท้จริงครับ หลักการที่ผมใช้และอยากแนะนำให้คุณทำตามในเย็นวันอาทิตย์ คือหลักการเดียวกับการบริหารพอร์ตการลงทุนครับ นั่นคือการจัดลำดับความสำคัญ หรือ prioritize ครับ ในโลกการเงินเรามีกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ของ Pareto ที่บอกว่าผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์มักจะมาจากต้นเหตุเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ ในสัปดาห์หนึ่งๆ มันจะมีงานไม่กี่อย่างหรอกครับ ที่ส่งผลต่อความก้าวหน้าของคุณจริง ๆ ผมอยากให้คุณลองมองดูลิสต์งานที่คุณเขียนออกมา แล้วเลือกหยิบมาแค่ สาม อย่างครับ ย้ำว่าแค่ สาม อย่างพอนะครับ ที่เป็น Big Rocks หรือหินก้อนใหญ่ที่สุด งานที่ถ้าคุณทำสามอย่างนี้สำเร็จ คุณจะถือว่าสัปดาห์นี้คุณชนะแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการปิดดีลลูกค้าคนสำคัญ การทำ present โปรเจกต์ใหญ่ หรือแม้แต่การพาคุณพ่อคุณแม่ไปตรวจสุขภาพ เลือกมาเลยครับ แล้วโฟกัสพลังงานไปที่จุดนั้น ส่วนงานยิบย่อยอื่น ๆ ให้ถือเป็นกรวดทรายที่เราจะจัดการทีหลัง เมื่อได้หินก้อนใหญ่ สาม ก้อนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการจองเวลาลงในปฏิทินครับ เทคนิคนี้เรียกว่า time blocking ซึ่งเป็นเทคนิคที่มหาเศรษฐีทั่วโลกใช้กัน ผมอยากให้คุณปฏิบัติกับเวลาเหล่านี้ เหมือนกับการนัดหมายลูกค้าคนสำคัญที่คุณจะเบี้ยวไม่ได้ ถ้าคุณตั้งใจว่าจะเขียนรายงานตอน สิบ โมงเช้าวันอังคาร ก็ต้องบล็อกเวลานั้นไว้เลย ปิดมือถือ ปิดการแจ้งเตือน แล้วลุยงานนั้นให้เสร็จ การทำแบบนี้มีข้อดีทางจิตวิทยาอย่างมหาศาลครับ เพราะมันช่วยลด decision fatigue หรือความล้าจากการตัดสินใจ คุณไม่ต้องตื่นมาวันอังคารแล้วยืนงงว่า เอ๊ะ ทำอะไรดีนะ เพราะคุณในเวอร์ชั่นวันอาทิตย์ที่สติสัมปชัญญะครบถ้วน ได้สั่งการไว้เรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของคุณในวันธรรมดาก็แค่ทำตามแผนอย่างมีวินัยครับ ง่ายกว่ากันเยอะเลยใช่ไหมครับ และอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ผมแทรกเข้าไปเสมอในการวางแผน คือการใช้หลักการ pay yourself first หรือจ่ายให้ตัวเองก่อน ในทางการเงินคือการออมก่อนใช้ แต่ในทางบริหารเวลาคือการบล็อกเวลาสำหรับความสุขและการพัฒนาตัวเอง ลงในตารางก่อนงานอื่นครับ ฟังดูเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับ แต่เชื่อผมเถอะครับ ถ้าคุณไม่ล็อกเวลาสำหรับออกกำลังกาย เวลาสำหรับอ่านหนังสือ หรือเวลาสำหรับนั่งจิบกาแฟเงียบๆไว้ก่อน คุณจะไม่มีวันหาเวลานั้นเจอเลย เพราะธุระของคนอื่นจะแทรกเข้ามาเสมอ ผมอยากให้คุณลองใส่ช่วงเวลาของฉันลงในปฏิทินดูครับ อาจจะแค่วันละ สามสิบ นาทีก็ได้ แต่ขอให้เป็นเวลาที่คุณหวงแหนที่สุด เพราะถ้าตัวคุณแข็งแรง จิตใจคุณเบิกบาน ประสิทธิภาพในการทำงานหาเงินของคุณจะพุ่งกระฉูดจนคุณตกใจเลยล่ะครับ คุณผู้ฟังครับ การวางแผนที่ดีต้องมีความยืดหยุ่นด้วยนะครับ เราไม่ใช่หุ่นยนต์ ชีวิตจริงมักมีเรื่องไม่คาดฝันเสมอ รถอาจจะเสีย ลูกน้องอาจจะลาป่วย ดังนั้นในตารางงานของคุณ ผมแนะนำให้เว้นช่องว่างไว้บ้าง เรียกว่า buffer time หรือเวลาเผื่อเหลือเผื่อขาด แทรกไว้ในระหว่างงานครับ เพื่อเวลาเจอปัญหาแทรกซ้อน คุณจะได้ไม่เครียดจนสติแตก เพราะคุณเตรียมพื้นที่ไว้รับแรงกระแทกแล้ว การทำแบบนี้จะทำให้คุณดูเป็นมืออาชีพที่สุขุม นุ่มลึก และจัดการทุกอย่างได้ด้วยรอยยิ้มครับ ลองกางปฏิทินของคุณออกมาตอนนี้เลยครับ สัปดาห์หน้าหน้าตาเป็นอย่างไร มันดูยุ่งเหยิง หรือดูเป็นระเบียบ มันเต็มไปด้วยเรื่องที่คนอื่นอยากให้ทำหรือเต็มไปด้วยเรื่องที่คุณอยากทำจริง ๆ การ design your week ในวันอาทิตย์ คือการที่คุณประกาศอิสรภาพ และบอกกับจักรวาลว่า ฉันคือคนควบคุมชะตาชีวิตของฉันเองครับ เมื่อแผนงานชัดเจน เป้าหมายชัดเจน ความกังวลจะหายไป ความมั่นใจจะเข้ามาแทนที่ และนั่นแหละครับ คือพลังงานของคนสำเร็จครับ คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้แผนที่การเดินทางของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วใน part ที่แล้ว แต่คุณผู้ฟังครับ แผนที่ที่ดีแค่ไหนก็พาเราไปถึงจุดหมายไม่ได้ ถ้ายานพาหนะของเราไม่พร้อม หรือถ้าถนนหนทางเต็มไปด้วยขวากหนาม ใน part นี้เราจะมาลงมือทำในสิ่งที่จับต้องได้ที่สุด นั่นคือการ prep for success หรือการเตรียมสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อความสำเร็จครับ หลักการของผมง่ายมากครับ คือเราต้องทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองในวันพรุ่งนี้ ลองถามตัวเองดูสิครับว่า ฉันในวันอาทิตย์นี้จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ฉันในเช้าวันจันทร์ที่แสนวุ่นวายได้อย่างไรบ้าง การทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในตอนนี้จะช่วยลดความเครียดและประหยัดพลังงานสมองในวันพรุ่งนี้ได้อย่างมหาศาลเลยแหละครับ เริ่มจากเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดก่อนเลยนะครับ นั่นคือเสื้อผ้าครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านเคยเจอปัญหาตื่นมาแล้วยืนงงหน้าตู้เสื้อผ้า นึกไม่ออกว่าจะใส่อะไรดี หรือเสื้อตัวเก่งยังไม่ได้รีดใช่ไหมครับ เชื่อไหมครับว่าการเสียเวลาคิดเรื่องแต่งตัวเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีในตอนเช้า มันดูดพลังงานในการตัดสินใจหรือ will power ของเราไปโดยไม่รู้ตัว คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายคนถึงขั้นใส่เสื้อผ้าแบบเดิมทุกวันเพื่อตัดปัญหานี้ แต่สำหรับพวกเราที่ยังสนุกกับแฟชั่น ผมแนะนำวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับ คือการจัดชุดสำหรับทั้งสัปดาห์ หรืออย่างน้อยก็สำหรับ สาม วันแรกเตรียมไว้เลยครับ เลือกเลยว่าจันทร์ อังคาร พุธ จะใส่อะไร รีดให้เรียบร้อย แขวนเรียงไว้ พร้อมถุงเท้า รองเท้า และเครื่องประดับ การทำแบบนี้พอเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นในตอนเช้า คุณจะตื่นมาด้วยความมั่นใจ หยิบใส่ได้เลยไม่ต้องคิด เหมือนคุณมีสไตลิสต์ส่วนตัวจัดเตรียมไว้ให้ ความรู้สึกที่ว่าทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของวันที่ดี เรื่องต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กัน และผมให้ความสำคัญมากในฐานะที่ดูแลสุขภาพ คือเรื่องอาหารการกินครับ สุขภาพที่ดีคือรากฐานของความมั่งคั่ง ถ้าเราป่วยเราก็หาเงินไม่ได้จริงไหมครับ ปัญหาของคนทำงานส่วนใหญ่คือ พอเที่ยงหรือเย็นวันจันทร์ที่งานยุ่งๆ เรามักจะหิวโซ และจบลงด้วยการกินอะไรก็ได้ที่เร็วและง่าย ซึ่งมักจะเป็นอาหารขยะที่ทำลายสุขภาพ ดังนั้นในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ ลองใช้เวลาสักนิดในการ meal prep หรือเตรียมอาหารครับ ไม่จำเป็นต้องทำอาหารชุดใหญ่โตก็ได้ครับ แค่หุงข้าวกล้องเตรียมไว้ ต้มไข่ติดตู้เย็นไว้ หรือล้างผักผลไม้ใส่กล่องให้พร้อมหยิบกิน หรือถ้าใครไม่ทำอาหาร อย่างน้อยก็ list เมนูไว้เลยครับว่าสัปดาห์นี้จะกินอะไรบ้าง เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องไปยืนงงหน้าร้านอาหาร แล้วสั่งเมนูเดิมๆที่ทำให้อ้วน การเตรียมเสบียงที่ดี คือการเติมเชื้อเพลิงเกรดพรีเมียมให้กับร่างกายและสมองของคุณครับ และอีกหนึ่งเทคนิคที่ผมเรียกว่าการเคลียร์รันเวย์คือการจัดการพื้นที่ทำงานและกระเป๋าของคุณครับ ลองมองไปที่โต๊ะทำงานหรือกระเป๋าทำงานของคุณตอนนี้สิครับ มันเต็มไปด้วยใบเศษเก่าๆ เศษกระดาษหรือของที่ไม่จำเป็นหรือเปล่า ความรกคือศัตรูของความโฟกัสครับ ใช้เวลาเย็นวันอาทิตย์นี้เคลียร์ทุกอย่างออกไปครับ จัดโต๊ะให้โล่ง เช็ดฝุ่นสักนิด จัดเรียงเอกสารที่ต้องใช้ในวันจันทร์วางไว้ในจุดที่เห็นชัดเจน ส่วนกระเป๋าทำงานก็จัดของใส่ให้ครบ แล็ปท็อป สายชาร์จ สมุดโน้ต ปากกา กุญแจรถ วางกองรวมกันไว้ที่จุดที่คุณต้องเดินผ่านก่อนออกจากบ้าน หรือที่เรียกว่า landing strip ครับ การทำแบบนี้จะป้องกันอาการลืมของ และที่สำคัญคือ เมื่อคุณตื่นมาเห็นความเรียบร้อยนี้ สมองคุณจะรับรู้ทันทีว่า ฉันพร้อมแล้ว ฉันเป็นมืออาชีพ และความรู้สึกนี้แหละครับ ที่จะดึงดูดความสำเร็จเข้ามา สิ่งที่เราทำกันมาทั้งหมดใน part นี้ ทั้งเตรียมชุด เตรียมอาหารและเคลียร์พื้นที่ มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่ในทางจิตวิทยามันคือการสร้าง small wins หรือชัยชนะเล็กๆ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มสัปดาห์ครับ เมื่อคุณเข้านอนในคืนวันอาทิตย์ด้วยความรู้สึกว่าทุกอย่างถูกจัดการไว้หมดแล้ว จิตใต้สำนึกของคุณจะสงบ คุณจะหลับลึกขึ้น และตื่นขึ้นมาด้วยพลังงานที่เต็มเปี่ยม ไม่ใช่ตื่นมาด้วยความกังวล การลงทุนลงแรงเพียงเล็กน้อยในวันนี้ คือกำไรความสุขมหาศาลในวันพรุ่งนี้ครับ นี่แหละครับ คือวิถีของคนฉลาดเลือก ตอนนี้กายพร้อม ของพร้อม แผนงานพร้อม สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ และเป็นเหมือนรางวัลที่หอมหวานที่สุดของการทำ Sunday Reset ก็คือการดูแลจิตวิญญาณ และการพักผ่อนที่แท้จริงครับ ใน part หน้า part สุดท้าย ผมจะพาคุณไปส่งเข้านอนด้วยศาสตร์แห่งการผ่อนคลาย เพื่อให้คุณหลับฝันดี และตื่นขึ้นมาเป็นคนใหม่ที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิม กับหัวข้อ Soul Recharge ชาร์จพลังใจให้เต็มร้อยครับ
ห้ามพลาดนะครับ เพราะนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ผมตื่นเช้าได้ด้วยความสดใสในทุกๆวัน เดี๋ยวตามมาฟังกันต่อเลยครับ
คุณผู้ฟังครับ เราเดินทางร่วมกันมาตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเปลี่ยน mindset เราถอดบทเรียน เราวางแผน และเราเตรียมความพร้อมทางกายภาพมาจนครบถ้วนแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่สำคัญที่สุดที่คนส่วนใหญ่มักหลงลืมและละเลย นั่นคือการให้รางวัลกับจิตวิญญาณของตัวเองครับ คุณทำงานหนักมาทั้งสัปดาห์ และคุณก็เพิ่งใช้พลังงานไปกับการเตรียมตัวเพื่อวันพรุ่งนี้ ตอนนี้คือช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่คุณต้องมอบคืนให้กับร่างกายและจิตใจอย่างแท้จริงครับ ในโลกของการลงทุนเรามีคำว่า rebalancing port หรือการปรับสมดุลพอร์ตเพื่อลดความเสี่ยง ชีวิตก็เช่นกันครับ ช่วงหัวค่ำวันอาทิตย์ คือเวลาของการ rebalance ความสุข และความสงบกลับคืนสู่ใจครับ ผมขอแนะนำเทคนิคที่ผมใช้เป็นประจำ แล้วมันเปลี่ยนคุณภาพชีวิตการนอนของผมไปตลอดกาล นั่นคือการทำ Digital Sunset หรือพระอาทิตย์ตกดินทางดิจิทัลครับ ผมอยากเชิญชวนให้คุณลองตั้งกฎกับตัวเองดูว่า หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอนจะเป็นเขตปลอดหน้าจอครับ ปิดโทรศัพท์มือถือ ปิดแท็บเล็ต ปิดทีวี ตัดขาดจากโลกภายนอกที่วุ่นวาย แสงสีฟ้าจากหน้าจอพวกนี้มันไปกดฮอร์โมนเมลาโทนินทำให้เราหลับยากและหลับไม่ลึก แต่สิ่งที่ร้ายกว่าแสงสีฟ้าคือข้อมูลขยะครับ ข่าวลบๆ ดราม่าในโซเชียล หรืออีเมลงานที่เด้งเข้ามาดึกๆ สิ่งเหล่านี้คือมลพิษทางใจที่ทำให้สมองเราตื่นตัวและเครียดโดยไม่จำเป็น ลองเปลี่ยนช่วงเวลานี้มาเป็นกิจกรรมอนาล็อกดูสิครับ อ่านหนังสือดีๆ สักเล่ม จุดเทียนหอมกลิ่นโปรด นั่งสมาธิเบาๆ หรือแค่นั่งคุยกับคนในครอบครัวโดยไม่มีมือถืออยู่ในมือ ความเงียบสงบเหล่านี้แหละครับ คือการชาร์จแบตเตอรี่ที่แท้จริง และก่อนที่คุณจะล้มตัวลงนอน ผมมีเคล็ดลับสุดท้ายที่จะเปลี่ยนเช้าวันจันทร์ของคุณให้สดใสราวกับปาฏิหาริย์นั่นคือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกครับ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าช่วงสลึมสลือก่อนเราจะหลับ เป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกเปิดรับข้อมูลได้ดีที่สุด ถ้าคุณหลับไปพร้อมกับความกังวล คุณจะตื่นมาพร้อมความเพลีย แต่ถ้าคุณหลับไปพร้อมความขอบคุณ คุณจะตื่นมาพร้อมพลังงานบวก ลองนึกถึงสิ่งดีๆ สาม อย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ หรือขอบคุณตัวเองที่วันนี้ได้ทำ Sunday Reset จนสำเร็จ บอกกับตัวเองในใจว่า ฉันภูมิใจในตัวเธอ วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว และพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมของฉัน การส่งท้ายวันด้วยคลื่นพลังงานความสุขแบบนี้ จะทำให้คุณหลับลึก หลับสบาย และตื่นขึ้นมาเป็นเศรษฐีความสุขในตอนเช้าครับ
คุณผู้ฟังครับจำไว้นะครับว่าวันจันทร์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าเราพิชิตมันตั้งแต่วันอาทิตย์ การที่คุณสละเวลามาฟัง Podcast นี้ และตั้งใจทำ Sunday Reset มันคือหลักฐานที่ชัดเจนแล้วว่า คุณคือคนที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา คุณคือลิขิตชีวิตตัวเอง การกระทำเล็กๆ ในวันนี้ มันกำลังสะสมเป็นดอกเบี้ยทบต้นแห่งความสำเร็จในอนาคต ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณครับ ไม่ว่าสัปดาห์หน้าจะเจออุปสรรคอะไร ผมเชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้ และทำมันได้ดีเสียด้วย เพราะคุณได้เตรียมตัวมาอย่างยอดเยี่ยมแล้ว สุดท้ายนี้ครับ ก่อนจะจากกันไป ผมแสนดีอยากฝากข้อคิดสั้นๆ ไว้เตือนใจครับว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราทำนานๆ ครั้ง แต่เกิดจากสิ่งที่เราทำเป็นประจำทุกวัน ขอให้ Sunday Reset กลายเป็นกิจวัตรประจำสัปดาห์ของคุณ เป็น Secret Weapon อาวุธลับที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ทั้งอบอุ่นและมีสาระแบบนี้ และไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยอัปเกรดชีวิตคุณทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน และเรื่องใจ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพัฒนาไปด้วยกัน Podcast ไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เติบโตและก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่า สัปดาห์นี้คุณพร้อมแล้วหรือยัง ผมรออ่านกำลังใจจากทุกคนอยู่นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ